ไฟลท์เช้าแค่ไหน นัดเจอตีสี่ตีห้าก็ไม่ต้องกลัวตกเครื่อง เพราะมีที่พักอยู่ในสนามบินดอนเมืองเลย นี่คือที่พักที่ชื่อว่า Sleep Box
แต่งตัวเหมือนจะนอน นุ่งกางเกงลายช้าง เรากำลังนอนในสนามบินดอนเมืองค่ะ และนี่ก็คือ Sleep Box นะคะ เป็นที่พักที่ไม่ใช่เป็นเหมือนแบบแคปซูลโฮเทล แต่ว่าห้องกว้างถึงขนาด ยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ มีส่วนต้อนรับ เดินไปทางนู้นก็มีอาหารให้ทาน แล้วก็ข้างในก็มีของหวานอะไรเครื่องดื่มเยอะไปหมดเลยตามไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับโซนแบบทานเครื่องดื่ม แล้วก็ติดต่อกับทางเคาน์เตอร์เพื่อเช็คอินค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในโซนที่จะเป็นห้องพักแล้ว ราคาก็ไม่แพงค่ะ จริงๆแล้วชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าเหมา สิบ ชั่วโมง สองพันสองร้อย บาท มาสองคนหารกับเพื่อนเหลือคนละ พันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ตามมาดูตรงนี้กันค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนทางที่จะเข้าห้องพักแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบนะคะ อยู่คนละด้านกับทางที่เป็นศูนย์อาหาร อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องพัก แล้วก็มีแบบ อ่า มุมนั่งเล่นอะไรนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็เข้าห้องพักและห้องใครห้องมันนะคะ เรานอนไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็ถือว่าสะดวกสบายกว่ามาจากบ้านค่ะ ก็คืนนี้น่าจะนอนได้สักประมาณ แปด ชั่วโมงค่ะ ก็มาพักกันนะคะ Sleep Box ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
เขาจะบอกเรทราคาการเข้าพักอยู่ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มต่างๆ เป็นที่พักในสนามบินที่แบบสะดวกสบายมากเลย เพราะว่าหากเดินทางมาจากที่ไหนมาถึงกลางคืน เช้าต้องเดินทางต่อก็พักที่นี่ได้เลย ไม่ต้องกลัวตกเครื่องค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงเลย เพราะว่าเขาจะมีบริการโทรมาปลุกด้วยอันนี้เป็นโซนทานอาหารของดอนเมืองค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักเดินมานิดเดียว จริงๆแล้วจากที่พักมองลงไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินเลย เขาจะมีที่พักอยู่ทั้งโซนด้านเหนือและโซนด้านใต้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่พักในโซนด้านเหนือนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะไปพักที่โซนด้านใต้ค่ะ ก็จะมีพนักงานของ Miracle นั้นพาเดินไปเลย ที่จริงก็ไม่ได้เดินยากนะคะ ระหว่างโซนด้านหนึ่งไปโซนอีกด้านหนึ่งก็นิดเดียวเองค่ะ อันนี้ก็มองลงไปก็เป็นบรรยากาศเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินต่างๆ ถ้าโซนด้านเหนือก็จะอยู่ใกล้เช็คอินของพวกแอร์เอเชีย แต่ว่าถ้าโซนด้านใต้ก็อยู่อยู่ใกล้เช็คอินของนกแอร์ค่ะ นี้พนักงานก็น่ารักมากเลยมาช่วยลากกระเป๋าไปให้เราด้วยค่ะ อันนี้เราก็มาเตรียมตัวเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินกันนะคะ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมง แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ พักแบบเหมาสะดวกกว่า อันนี้ก็เปิดประตูเข้าห้องพักแล้ว ก็เป็นเตียงนอนแบบนอนสบายเลยนะคะ แล้วก็มีแบบเครื่องดื่ม มีทีวีให้ดูด้วย มีโทรศัพท์ เพราะว่าเขาจะขอทราบไฟลท์ที่เราจะเดินทาง แล้วก็จะช่วยโทรมาปลุกค่ะ แล้วมีห้องน้ำอยู่ด้วย ก็คือพร้อมพรั่งเลย นอนหลับได้สบายแบบไม่ต้องกังวล ก็เรียกได้ว่าทันเครื่องบินในเช้าวันถัดไปแน่นอนค่ะ Sleep Box by Miracle ค่ะ